สวัสดีค่ะ สวนมุมไม้บ้าน มากับความสดใสสดชื่นและชุ่มฉ่ำของสายฝนนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับต้นไม้ของพี่กุ้งนะสวนปลูกเพาะรักนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาคุยกับพี่กุ้งกันเลยพี่กุ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ขอเบอร์ติดต่อพี่กุ้งหน่อยค่ะ
เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ครับ เบอร์นี้ก็
ศูนย์
add ไลน์ได้เลย
ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งห้าเก้าสี่นะคะ ราคาต้นไม้ในวันนี้พี่กุ้งรวมส่งไหมคะ
ราคาตรงนี้เราตั้งไว้ถูกแล้ว แล้วเราไม่ได้รวมส่ง เพราะว่าถ้ารวมส่งไปราคามันจะแพงขึ้น อะไรอย่างนี้เราแยก แต่ว่ากระถางเล็กๆ เริ่มที่ที่แปดสิบบาท แล้วก็ต่อไปถ้าเป็นสามกระถางอย่างเงี้ย
อ๋อ
อาจจะในในหนึ่งกล่องก็จะเป็นร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ประมาณโดยประมาณเนาะแต่จริงๆราคาส่งมันเกินอยู่แล้ว แต่เราจะ save เรื่องค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าบางส่วน
ค่ะ การแพ็คต้นไม้ฝีมือแพ็ค
เดี๋ยวเรา ครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะก่อนที่ฝนมันจะตก
แม่ค้าการันตี
เพราะว่าตอนนี้มันมันเริ่มละ มันเริ่มครึ้มๆ
ใช่หน้าฝนเลยไม่ค่อยได้ไปเซฟวันเลยค่ะ
ครับ
เรามาไลฟ์ที่สวนเลยเริ่มจากต้นแรกต้นนี้
อ้าวนี่เลย อันนี้เป็นแปรงล้างขวดสีชมพูเนาะเขาเรียกแคะ
ค่ะ
แคะคือความสูงไม่สูงมาก ตัวนี้จะออกเป็นพุ่ม และใบใบเขาจะกว้างกว่าไอ้ตัวแดง สีแดง
สังเกตใช่ความต่างดอกอ่ะอาจจะดูเผินๆคล้ายกันนี่คือสีชมพูสดนะคะ
ครับ สีชมพูใบเขาจะปีกปีกใบเขาจะกว้างกว่าสีแดง
ค่ะ ใบเขาก็จะใหญ่กว่าถ้าสีแดงใบจะเรียว
อันนี้อยู่ในกระถาง สิบเอ็ดนิ้ว ทรงพุ่มกำลังจะออกดอกเยอะเลย
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้อยู่ สองร้อยห้าสิบ ครับ
สองร้อยห้าสิบเอง งดงามลงดินนะพลุ่งเลยค่ะ แต่ก็ไม่สูงมากนะคะ อันนี้มานี่แม่ค้าชอบ เขาชื่อเคราฤาษีหรือว่าเคราตะแปะ
อืม เราจะแปะ
ค่ะ อันนี้
เพราะว่าทรงเขาดอกเขาจะเป็นแบบเนี้ย มีมีดอกแล้วก็จะมีเป็นเขาออกมา
ใช่ค่ะ เนี่ยมีเป็นเคราแล้วก็พุ่มอย่างใหญ่เลยค่ะ
ครับ
อันนี้มีอยู่ สามสี่ กระถางนะคะ
อันนี้เราแบ่งมาแบ่งปัน เพราะปกติเราจะไม่ค่อยเอามาไลฟ์เราก็หายากตัวนี้ยังยังเก็บสะสมอยู่
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ สองร้อยแปดสิบ ครับ
พุ่มเบลเลอร์เลยค่ะ สองร้อยแปดสิบ
สูงประมาณหนึ่งเมตร
ค่ะ
ดอกเยอะอยู่
อันนี้
อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่
อันนี้เดี๋ยว
ดอกสวยมาก
หลายคนคงเคยเห็นดอกอันนี้ละค่ะ ดอกบัวสวรรค์สีชมพูนะคะเราเคยนำมาไลฟ์แล้ว
บัวสวรรค์ ครับ
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้สองร้อยแล้วกันแบ่งปัน
สองร้อยต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะ
ครับ
นี่เรามาต่อเรามาต่อกันที่ฝรั่งฮ่องเต้
นี่ มาตระกูลไม้ผล ครับฮ่องเต้ อันนี้ฮ่องเต้
นี่ มันอร่อยอะค่ะ ฮ่องเต้จะต้องฉันแต่ของอร่อยใช่ไหมคะ
คือใช่ คือว่าอันนี้คือเราอยากให้แนะนำให้ไปปลูกครับ เพราะว่ามันหายเป็นไม้หายากตัวหนึ่ง แล้วก็หาที่ยังไม่ค่อยมีแพร่หลาย
ใบจะคล้ายๆโกเอ่อกำยานโอมานแต่ว่าขยี้ออกมากลิ่นฝรั่งเลยค่ะ
ครับ นี่เป็นกิ่งตอนนะฮะ อันนี้ที่เราทำเราเราทำไว้ในถุงดำก็คือพร้อมปลูกแล้ว
ค่ะอันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้สองร้อย
สองร้อยนี่ราคาลดลงนะคะ
ครับ
เพราะเอิญเรามีจำนวนค่ะ
นี่อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ก็ฝรั่งเหมือนกันแต่เป็นฝรั่งขี้นกด่าง
ฝรั่ง ขี้นกด่าง
อันนี้จะสู
ด่างขาวด่างขอบใบขาวตรงนี้
ง สูง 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 แต่ว่าสามารถลงกล่องได้ค่ะ
ตัวนี้เป็นกิ่งทาบนะครับ เราทาบมา
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ตัวนี้เราเอาสองร้อยห้าสิบคือว่าเขาสูงอยู่แต่ว่าเวลาเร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 าแพ็คอะเราจะม้วนใบให้นิดนึงปลายใบให้นิดนึง
โอเค ดูสุขภาพแข็งแรงมากเลยค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้คือ อันนี้ก็เคยนำมาแล้วแม่ค้าได้มาอีก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูดอก เอ่อ เดี๋ยวเงยหน้ามานิดนึง <laughs> ดอกนมแมวค่ะ
นมแมวครับนมแมว
นมแมวพอได้กลิ่นแล้วเราจะนึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะคะ ใครอยู่ในยุคเบบี้บูมหรือว่า
นี่ ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรา พลิกพลิกดอกให้ดูนะว่าเป็นยังไง
Gen X อะค่ะ เอ่อเบเกอรี่จะใช้กลิ่นนมแมวเป็นส่วนผสม เนี่ยค่ะ ดอกนมแมวเป็นไม้ไทยหายากนะคะ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ ชื่อ เอ่อ ต้นเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบเป็นกระถาง
ความสูงอยู่ที่เมตรเมตรประมาณเมตรสิบเมตรยี่สิบ
ค่ะ โอเค อันนี้มานี่ นี่ดอกเต็มเลย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นมีความแปลกมาดันมาดันด่าง
มะดันกินได้
มาดันด่าง
แล้วก็เป็นไม้ประดับด้วย อุ้ยดอกเต็มเลย
แต่เดี๋ยวนี้เขาส่วนมากเขาจะเป็นพวกทวายแล้วคือออกดอกตลอด
นี่กำลังจะแตก
คือออกมีผลคือออกดอกแล้วก็มีผลตลอดตัวนี้เป็นทวาย
ค่ะ ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ราคาติดไว้ที่ สี่ร้อยครับตัวนี้ยังหายากอยู่
เหลือสองต้นเองนะคะสี่ร้อย
ครับตัวนี้ยังหายากอยู่ครับ คือความด่างอ่ะเขาเสถียรแล้ว
ใช
ค่รับแล้วลูกเขาก็จะออกสีด่างๆแบบเหมือนใบอย่างเงี้ยลูกเขาจะออกเป็นแบบนั้น
สวยค่ะสวย มาตัวนี้ก่อนข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะ
นำเสนอตัวนี้เราเลี้ยงมานานแล้วเรามาแบ่งปันกัน
อันนี้ อันนี้เป็นไม้เบลเลอร์เลย
จากจากช่อเดียวที่เราเคยเลี้ยงเนาะ
ดูดู ดูโคนสิคะ
บางคนอยากได้ไม้พุ่มแบบไม้เห็นผลเลยหรือไม้ทรงพุ่มเลยเงี้ยตัวนี้เหมาะ
ค่ะ อันนี้คือโป๊ยเซียนด่าง
เปอร์เซ็นต์ด่าง
แม่ค้าตั้งแต่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กๆ ไม่เคยเห็นเขาทิ้งดอกเลยนะคะ ออกดอกตลอด
ทั้งดอกทั้งใบอะครับ
นะคะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปด คุ้มค่ะ คุ้ม มะนาว มะนาว มะนาวคาเวียร์นะคะ
นี่มันเนี่ยมันเนี่ยอนาคาเวียเนี่ยก็เป็นไม้หายาก
อันนี้ที่เอามาให้ดูสามอันคือแม่ค้าจำไม่ได้ค่ะ มันจะมีสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีชมพูนะคะ หมายถึงเนื้อในมันนะคะ ลูกมันจะเป็นลีลี มะนาวคาเวียร์
ทรงพุ่มก็จะต่างกันเนาะตามตามตามสไตล์อันนี้เรา
ใช่ เอ่อถ้าใครต้องการรับสีไหนพุ่มแบบไหนวงมาก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนมันชมพูไหนส้มอันไหนเหลืองนะคะ อันนี้ราคาเท่ากันหมดไหมคะ
อ้าวสองร้อยเท่ากัน
สองร้อยเท่ากัน อันนี้มาตัว
อันนี้เป็นตัวแคะ
ตัวสนใบพายแคะค่ะ
ฮะใบพายแคะคือแคะแคะเนี่ยคือความสูงเขาจะไม่ไม่สูงมาก
น่ารักมากตะมุตะมิ เท่าไหร่คะ
ครับอันนี้สองร้อยครับ
สองร้อยนะคะ
รากแข็งแรงดีแล้วอันนี้เป็นตระกูลโฮย่าแล้วครับ
มา อันนี้ไม่ใช่โฮย่าค่ะชะลูดช้างด่างค่ะ
เอาละ เราชะลูดช้าง
ดอกสีขาวหอมมากเลยค่ะ เอิญความรู้เรื่องต้นไม้ไหมคะ จะมีเยอะมากกว่า <laughs> แต่พ่อค้าจะเก่งเรื่องราคากับการแพ็คนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เราเอาแบ่งปันกันที่สองร้อยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ สองร้อยนะคะเริ่มโลแบตแล้วค่ะ
ครับ
อันนี้คือ เอ่อ ปากกายแก้วค่ะ ปากกายแก้วไม่ด่างนะคะ ตัวด่างค่อนข้างราคาสูง เดี๋ยววันหลังแม่ค้าเอามาให้ดู อันนี้ราคา
ร้อยห้าสิบ
ประกายแก้วนี่คืออยู่ในตระกูลโฮย่าดอกเขาจะกลิ่นหอมเหมือนใบเตยอะค่ะ
โหยาก
อันนี้มาอีกตัวหนึ่งมะนาวเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้คือมะนาวเทศแคระ
ตัว ตัวนี้ตัวแคะ
เออเขาจะมีลูกสีแดงนะคะ ลูกเขาจะเหมือนตัวตัวใหญ่
ความสูงเขาสูงไม่เยอะครับตัวนี้เป็นตัวแคะ
เมื่อกี้ประกายแก้วบอกราคาแล้วใช่ไหมคะ
ฮะบอกแล้วครับ
ร้อยห้าสิบอันนี้มะนาวแค่เท่าไหร่คะ
ครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบจะบอกว่าราคาเท่ากับต้นใหญ่ต้นใหญ่ก็สองร้อยห้าสิบแต่อันนี้ไม่แคะนะคะ
ต้นใหญ่ ครับ
จะสูงไปเรื่อยๆเป็นไม้พุ่ม
แล้วเรามาใกล้ๆกันนี่คือแคะนี่คือไม่แคะ
ค่ะแม่ค้าเอามาเปรียบเทียบ
ครับ
ใบจะคล้ายกันแต่แคะจะข้อสั้นกว่านะคะ ราคาเท่ากันสองร้อยห้าสิบค่ะ มะนาวเทศแคระกับไม่แคระนะคะ มาอันนี้เป็นไม้ไทยอีกตัวหนึ่งค่ะ เอ่อเหลือกระถางเดียวแล้วค่ะมันหลงอยู่ เอ่อดอกเพิ่งจะร่วงไปชื่อปริศนาค่ะ ปริศนาเป็นไม้โบราณ
กฤษณาครับปิด
ปริดปอปลาค่ะ ปริศนาค่ะ นะคะ ปริศนาเป็นไม้ดอกหอม ดอกนางจะสีเหลืองอ่อนๆ
อันนี้สองร้อยแปดสิบครับกระถางสิบเอ็ดนิ้ว
สองร้อยแปดสิบนะคะ
ครับ
เอ่อกระถางหนักอยู่ค่ะ อันนี้เป็นตระกูลคนทีสอนะคะ ชื่อขมเหมาค่ะ ดอกนางจะเป็นช่อสีขาว
รากก็ประมาณนี้รากเยอะแล้ว
เล็ กๆ รากเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เอามา ให้แบ่งปัน
อันนี้ร้อยแปดสิบ
เพราะว่าหายากแล้วนะคะ ขมเหมาตัวนี้ร้อยแปดสิบค่ะ ส่วนตัวนี้คือพัดโบกเศรษฐีค่ะ เขาดอกเขาจะเหมือนตัวโน้ตโน้ตตัวซอน
ดอกเขามีเนี่ย ดอกเขาจะเป็นเหมือนเป็นตัวโน้ตนะครับ
นางชื่อพัดโบกเศรษฐี
ไอ้โบกเศรษฐีอันนี้ร้อยยี่สิบ
ค่ะ อันอันนี้ราคาเราทำเองนะคะ
ครับ
นี่ร้อยยี่สิบบาท
อันนี้เลี้ยงง่ายครับแล้วก็แตกพุ่มเร็ว
ค่ะ สวยด้วยค่ะ อันนี้มาอีกตัวเป็นไม้เมื่อก่อนเป็นไม้แรมาก
เนี่ยตัวนี้ก็ยังมีลูกค้าถามหาอยู่บ่อยๆเราเอามาแบ่งปันกันครับตัวนี้
ชื่อ ละงดด่างค่ะ
รังงดด่าง
ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้สามร้อยครับ
สามร้อยนะคะละงดด่าง
ครับ มีสามใบ
ค่ะเน้นนะคะ ทั้งหมดไม่รวมส่ง อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อเอ่ออะไรนะหน้าบัวใบพลู
ฮะ
มันจะมีชื่อภาษาอังกฤษอีกชื่อไหมคะจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกันเป็นนานๆจะเอามาไลฟ์ทีนึงนะตัวนี้
<laughs> อันนี้เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยเท่านั้น
สี่ร้อยนะคะ กระถางสิบเอ็ดนิ้ว ฟอร์มใหญ่แล้วค่ะ เมื่อก่อนราคา <laughs> ไม่ได้เลย เราจะไม่คุยถึงความหลังนะคะ มาตัวนี้คือ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะพิลังกาสาด่างรู้สึก เอ่อ เคยเอามาแล้วค่ะ สวยงามอยู่เสมอก็เลยเอามาอีกครั้งหนึ่ง เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ในนี้เรามาลดให้นะเมื่อก่อนเราขายอยู่สองร้อยตัวนี้เราลดให้อีกให้หน่อยหนึ่ง ก็เศรษฐกิจอย่างนี้เลยเลยลดลดไป
อืมค่ะ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
ครับ
เงียบไปเยอะเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็ช่วยแชร์ด้วยนะคะ เผื่อจะมี เอ่อ สมาชิกเพิ่ม เดี๋ยวเรามาอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งของเราก็คือมุจลินสัปดาห์ที่แล้วมุจลินเขียว
มุจลิน
อันนี้มุจลินด่าง
ตัวนี้ด่าง
สีนางจะแบบทองเหลืองอลาม
ตัวนี้มันเป็นไม้เป็นไม้ค้างปีรากแข็งต้นใหญ่และลำต้นใหญ่แล้วเนี่ยดูโคนเนี่ย
ดูโคนซะก่อน ไม้สวนนี้
คือตามตาเนี่ยเขาจะออกแล้ว
ไม้สวนนี้อึดถึกทนค่ะ
ครับ ตัวนี้เราแบ่งที่สองร้อยครับ
อันนี้ดอกสีชมพูนะคะ
ดอกสีชมพูเหมือนกันตัวนี้
ค่ะ อ่า มาตัวข้างหลังเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ใครเบื่อ แต่แม่ค้าไม่เบื่อ มันเป็นไม้ในใจ
อันนี้เป็นมะกา
คือ มะกาด่าง
ครับ
เลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วจะหลงรัก
เสน่ห์ของเขามันอยู่ที่ใบใบเขาจะสวย
ใช่ค่ะ ดอกเขาจะออกตามซอกใบ ไม่ ไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่ค่อยสวย เราเน้นใบค่ะ เป็นไม้แดด สวยมาก แม่ค้าชอบ <laughs> แต่ก็แบ่งปันได้นะคะ มีจำนวนอยู่
อันนี้สองร้อยห้าสิบราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบจ้ะ
มา อ๋อลืมถาม ราคาเดิมนะคะสองร้อยห้าสิบ
ราคาเดิม
แล้วเราก็มาข้างบนนี้เลยค่ะพี่กุ้ง อันนี้คือปีแปร ปีแปรหรือว่าชวนป่วยปีแปรที่ว่าลูกเขากินแล้วมันจะชุ่มคอ
อันนี้ต้นเราตอนมาจากบ้านเราเองครับ
มีสามยอดเลยนะคะ
อันนี้เป็นกิ่งตอนเอากระถางแปดนิ้วนี่เอาสองร้อยแล้วกันแบ่งกัน
ค่ะ ค่ะเราไป
เพราะจริงๆเขาขายกันแพงกว่านี้เยอะแต่ว่าเราเราทำเองเราก็ขายถูกหน่อยเนาะ
เราเอ่อเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ
ครับเปลี่ยนกระถางได้เลย
อันนี้คือเอ่อปัตตเวียปัตตเวียดอกสีแดง
ปัตตเวียด่างตัวนี้ครับ
อันนี้ตัวด่างนะคะ
ตัวนี้ก็สองร้อยเหมือนกันครับ
อันนี้สองร้อยนะคะ
มันด่างเสถียรแล้วนะครับตัวนั้น
ค่ะ แล้วก็มาตัวนี้ นี่พระเอกของเรา
ตัวนี้พุ่มใหญ่อยู่
แล้วก็ขอบอกว่าหนักมากสงสารไปรษณีย์
หนัก พุ่มพุ่มพุ่มใหญ่พุ่มใหญ่คือไม้ได้ฟอร์มแล้วตัวนี้ไม่ต้องไปเลี้ยงไร่เล็กๆครับ
ลูกค้าซื้อไปคุ้มค่ะ และราคาก็น่ารักมาก
เพราะส่วนมากที่สวนเราจะเป็นไม้ค้างปีแต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้เขาแค่นั้นเองถ้าเปลี่ยนกระถางมันก็จะแตกพุ่มใหญ่อีกกว่านี้
ใช่ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ครับ
ถูกมาก ห้าสิบหรอ อืม ถูกมากเลย อันนี้ อันนี้คือ เอ่อ ฝาด เป็นไม้โกงกางชนิดหนึ่งเนี่ยค่ะ ฝาดแดง ดอกจะแดงตัดกับสีเขียวสวยเลยค่ะ เอาไปคนเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรดน้ำไปแช่น้ำได้ค่ะ
ใช่แช่น้ำได้เลย
อันนี้เดี๋ยวเรา อันนี้เรายืมกระถางเข้ามา
เดี๋ยวเรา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 จะลองยกยกให้ดูเนาะว่ามันเป็นเป็นพรมพุ่มอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยรากเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวจะยกให้ดูเนี่ยค่ะมันเป็นไม้กงกลาง
คือเราไปก็ไปใส่กระถางที่มันที่มันมีรูอะไม่มีรูอะครับเอาแช่น้ำได้เลยเลี้ยงในน้ำก็ได้
ใช่ เลี้ยงเหมือนบัวนะคะเป็นไม้แดด
ครับเลี้ยงเหมือนบัว
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
กำลังออกดอกเลยนะครับ
อ๋อ ราคาดีงาม แล้วเรามาตรงไหนดีคะ นี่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  อันนี้ท่าทางจะอร่อยอ่ะ เพราะว่าใบพรุน
ตัวนี้จะมีใบพลูนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ฝนฝนมันตกแล้วเราไม่ได้ค่อยได้ฉีด
<laughs> บ้านเราไม่ฉีด
เดี๋ยวแม่ไม่อยู่พ่อไปซื้อยามาฉีดเพราะ
นี่ตั้งจะอร่อยนะคะ มันเป็น มันเป็นเอ่อมะนาว มะนาวสีชมพู เนื้อในเขาจะสีชมพูค่ะ เนี่ยใบเขาจะด่างเป็นมะนาวนะคะ ราคาค่ะพี่กุ้ง
อันนี้สามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบเอง ถูกมากเลย เนี่ยเราอันนี้เป็นต้นแรกนะ เราเอามาแบ่งกัน เราจะมาที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ อันนี้คือแก้วมุกดา
ตัวนี้ไม่แคะครับไม่ด่างไม่แคะตัวเขียวธรรมดา
แก้วมุก แก้วมุกดาไม่มีแคะค่ะ แม่มุกดาไม่มีแคะ
เออใช่คนละตัวกันใช่
มีแต่แก้วมุกดาด่างนะคะ นี่แม่ค้าจะให้ชมดอก ดอกเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วกลิ่นเขาจะหอมเหมือนคาราเมล มันชื่นใจอะค่ะ ขนาดเหี่ยวยังหอมเลยค่ะ ดูโคนซะก่อนนี่ ลงดินได้เลยเนี่ยรากกระทะลุแล้วล่ะค่ะ
เป็นไม้ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางแค่นั้นเองครับครับร้อยแปดสิบแบ่งปันกันครับ
สองร้อยแปดสิบแม่ค้าแอบเห็น ป้าย นี่นะคะ สูงประมาณเมตรหนึ่ง เนี่ยค่ะ สองร้อยแปดสิบ นี่มาแดงอีกตัวนึง นี่ก็แดงจัดจ้านค่ะ
ตัวนี้เป็น
รัก
รักแรกพบ
แรกพบ
ครับ
สีแดง สีแดงเนี่ยจะโตช้านะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ เป็นไม้แดดเหมือนกัน แต่โตโตช้าหน่อยกว่าสีอื่นๆ เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยแปดสิบครับ
สองร้อยแปดสิบ อันนี้คือเมตรกว่าแล้วนะคะ
จะมาที่ตัวนี้เนาะต่อกันที่ตัวนี้
กระถางสิบเอ็ดนิ้ว อันนี้คือสนแคริบเบียนนะคะไม่ใช่สนสามใบแม่ค้าอยากแนะนำให้เอาไปปลูก
ครับ ตัวคาริเบียน
มันเลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ
เพราะเวลาเขาสูงแล้วมันสวยพุ่มเขาได้แน่นกว่าสองสามใบ
ไม่เหมือนสนสามใบ สนสามใบอะค่ะ จะเลี้ยงยาก นะคะ กรุงเทพก็ปลูกได้ เนี่ยค่ะ อยู่โคราชก็งดงามนะคะ
อันนี้เรากิ่งตอนเราตอนมาเราแบ่งปันกันที่สองร้อย
ราคาสองร้อยนะคะ
ครับสูงนะครับเนี่ยรากเดินดีแล้วตัวนี้
ค่ะรากทะลุถุงแล้วค่ะ
เอาไปเปลี่ยนกระถางหรือลงดินได้แล้ว
อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ลูกค้าไป search ใน Google ได้สวยนะคะ พวงโกเมนค่ะ
พวงโกเมนเป็นพวงโกเมน
อันนี้ก็สีแดงรู้สึกว่ามาสัปดาห์นี้ดอกแดงๆ
ครับ
จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนนะคะ พวงโกเมนกระถางนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับ
เป็นไม้เลื้อยนะคะสองร้อยห้าสิบ
ไม้เลื้อยไม้ต
ยังไม่รวมส่ง
้องทำค้างให้เขานะครับทำค้างเลื้อยตัวนี้
ของที่บ้านแม่ค้ามีอยู่ที่เอ่อเนอร์เซอรี่ข้างหน้า ออกเป็นพวงสวยมากเลยค่ะ ลำดับถัดมา ลำดับถัดมานะคะ อันนี้คือนี่ให้ดู
ทรงบาดาลนะ
ทรงบันดาลนะคะ
ทรงบันดาล
ทรงบันดาลที่เขาปลูกริมถนนที่มันอันนั้นตัวมันไม่แคระ แต่ตัวนี้คือตัวแคระนะคะ เนี่ยค่ะ
ใบเขาจะเล็กกว่าใบเขาจะเล็กกว่าตัวใหญ่
แม่ค้าไม่ค่อยเห็น มีกระถางเดียวนะคะ แม่ค้าเก็บไว้กระถางหนึ่ง อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้สองร้อยครับ
ทรงบันดาลแคระ
เนี่ย ใบกับดอกเขาก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะ นี่แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง อันนี้เห็นในท้องตลาดเริ่มมีขายเราก็เลยเอาออกมา
ตัวนี้เป็น
มาไลฟ์อีก
รวงผึ้ง
ทีหนึ่งรวงผึ้งนะคะ ตัวนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบนะคะ
กิ่งตอน สูงประมาณเก้าสิบเซน
รวงผึ้งมาปิดท้ายกันด้วยต้นพุทธนะคะ อันนี้คงไม่เคยเห็นสักเท่าไหร่ เขาเรียกพุทธคุ้มครอง ดอกนางจะเป็นเหมือนลีลาวดีค่ะ หอมอ่อนๆ พุทธคุ้มครองนะคะ ชื่อดีค่ะ
ใบเขาสวยดีใบเขาจะเป็นด่างๆ
ใช
ใบใบนี้เป็นตัวด่างครับตัวด่าง
่ พุทธคุ้มครอง
ครับ
แต่ก็แม่ค้าก็ยังไม่เคยเห็นตัวเขียวนะคะ อันนี้มีเนี่ยกระถางสุดท้ายแล้วเพราะแม่ค้าเก็บไว้กระถางหนึ่ง ไม้ที่แบบว่าแปลกหายากก็จะ จะสงวนไว้
เพราะตัวนี้ราคายังสูงนิดนึง
ราคาสูงค่ะ
ครับ
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ห้าร้อยครับยังสูงอยู่
แม่ค้าไปถามราคาส่งของแม่ค้าเองนะคะ
อืม
ต้นเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งเขาก็ส่งแม่ค้าห้าร้อยนี่คือมันค้างของจากแม่ค้ามา แต่ก็ราคาเดิมเนี่ยค่ะห้าร้อยวันนี้ก็ได้ชมต้นไม้ของสวนพี่กุ้งกันนะคะ จะเน้นดอกแดงๆ อย่างฝาดแดง รักแรกพบสีแดง หรือว่าพวงโกเมนก็สีแดง ยังไงอะค่ะ รบกวน ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ของสวนมุมไม้บ้านทุกท่าน ขอให้กดแชร์ให้กับสวนมุมไม้บ้านด้วยนะคะ เราจะได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าหากใครมีโอกาสมาเที่ยวโคราชนะคะ
ครับ
แม่ค้าและพี่กุ้งยินดีต้อนรับนะคะ ยังไงโทรมาทางพี่กุ้ง เราจะให้ราคาพิเศษทั้งลดและแถมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนพี่กุ้งคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ แม่ถ่าย